เป็นไตเสื่อมระยะที่ 3 ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหนื่อยง่ายค่ะ คุณพ่อชื่อนายประเทืองด้วงตายนะคะ อายุ 68 ปี ทำงานเป็นเกษตรกรค่ะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ คุณพ่อก็จะเหนื่อยบ่อยๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เวลาทำงานก็เหนื่อยง่ายค่ะ จนต้องไปหาหมอ แล้วคุณหมอบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไตเสื่อมระยะที่ 3 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มียารักษานะคะ คุณหมอได้แต่แนะนำว่าให้กินน้ำบ่อยๆ คุณพ่อก็ทำแบบนี้เป็นประจำ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ได้ศึกษาในเน็ตดูลอง search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องไต หนูก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริม UMI นะคะ เขาบอกว่าช่วยในการฟื้นฟูไต ก็เลยลองสั่งซื้อมาให้คุณพ่อทานดู จนครบประมาณ 3 กล่องพอดีเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วค่ะ ต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยตรวจค่าไตดู ผลที่ออกมานะคะ คุณหมอบอกว่าค่าไตคุณพ่อดีขึ้นเยอะมากๆเลย พอหลังจากที่คุณหมอบอกว่าค่าไตของคุณพ่อดีขึ้น ก็เลยสั่งให้คุณพ่อทานเป็นประจำค่ะ ทานมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ สุขภาพคุณพ่อก็ดีขึ้นค่ะ เวลาไปทำงาน เวลาไปกรีดยางก็ไม่เหนื่อยบ่อยๆ จากที่ไปหาหมอเป็นประจำก็ไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อน เวลาหลับ เวลาปัสสาวะอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลย
กินง่ายครับ ไม่ยาก ฉีกซองแล้วลองชิมดู ฉีกซองอย่างนี้ครับ กินง่ายครับ
หนูก็จะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆค่ะ หนูแนะนำนะคะ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องไตนะคะ ช่วยฟื้นฟูไตได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ